ของขวัญเขาเป็นพันธุ์เฟร้นบลูด็อกนะคะ เขาอ้วน เวลาวิ่งแล้วก็จะเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็จะลงน้ำ มานี่ลูก กินแล้วก็ลงไปด้วยนะคะ ทั้งกินทั้งลงเล่น เขาจะเป็นหมาชอบวิ่งนะคะ จะวิ่งไม่หยุดเลย โดนโด